ต่างๆเนี่ยคันเว้าถึงแล้วเนี่ยบ่มีผู้ใดดอกอยากให้ เกิดม็อบอยู่จังซี่ โดนไปก็ยิ่งไปนำไปสู่ความรุนแรง ทุกองค์กรเขาออกมาบอกว่า เจรจากันซะ สงบซะ อันสันติเนี่ยเดินขบวนชุมนุมโดยสันติเนี่ย ว่ามันสิบ่สันติแน่มันสิสันติแตกไปได้ในจักหน่อยเนี่ย
ใครว่า
มันสิสันติแตกคือคนอยู่ทางนอกผมก็สันติแตกแล้วได้หันก็ได้
คันคอย
ไปทั่วทีปทั่วแดนนั่น
เป็นผู้นำอยู่เดี๋ยวนี้สมมติข่อยเป็นพญวีระเป็นจตุพรเป็นผู้นี้ ข่อยกำลังอยู่ในสภาพที่ว่า สีทิมก็เสียดาย สีบายก็ขี้เดียด สีเดินหน้าก็บ่เห็นทางสีถอยหลังก็ยาก มันเลยเป็นอุกอังแค้นแน่นอังอือลือคือดังปลาหนองผือแม่นบ่มีตัวบอนเป็นอุกอังนี่เลย จักเสี่ยวจังได
เป็นน้ำเจ้าของหรือว่ามีผู้กำกับ
มันข่อยก็อำนาจเต็มมาอยู่ที่ข่อย ผู้ทางการเขาสั่งมาว่าเนี่ยคือยังเพ่งพญารีมาให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกรเนี่ยมีแต่สั่งมาวาจังสั่นสั่งมาวางสิแต่บัดในทางปฏิบัติมันก็เริ่มมีปัญหา
ที่แท้อยากลงเพราะตาย
อยากลงเพราะตาย
คันแม่นถ้าเฮาเบิงสีหน้าโดยเฉพาะท่านวิระเนี่ย ปานี่ปานอมสูงแล้วอยากลงแล้ว
หน้าบ่ดีเลยเนาะ
โอ้ยหน้าบ่ดีแล้วเพิ่นเว้าตั้งแต่ว่ารัฐธรรมนูญบ่ดีเท่านั้นเองวิระ แก้รัฐธรรมนูญเสียแล้วก็แล้ว
ในบรรดาผู้เจรจา
เมื่อหลังพัดโฟดินมาเรียกจังซั่นสิสุดท้ายเมื่อรอบที่2เพิ่นว่า บ่แม่นตั้งแต่รัฐธรรมนูญเพิ่นว่าวิระไปต่อท่ออีกท้ายอยู่ ความบ่ยุติธรรมบ่สองมาตรฐานบ่ยังมีอีกอยู่เพิ่นว่าเอ้านั่นแสดงว่าเจ้าพร้อมสิบ่ เจรจาแล้วตัวแบบนี้แตกคอประเด็นย่อยไปอีกว่าปัญหามันเหลือหลายอยู่บ่แม่นรัฐธรรมนูญอย่างเดียวเพราะอภิสิทธิ์แก้ตกหมดเด้ รัฐธรรมนูญบ่เป็นประชาธิปไตยแก้ตกแบบเบ็ดเสร็จขาวสะอาด นอกยกที่หนึ่งไปเลยเรื่องรัฐธรรมนูญ นอกแล้ว พวกนี้ไปบ่เป็นอื้ออาแล้วเมื่อท้าแล้วเมื่อแล้ว ไปบ่เป็นแล้ว ตัวก็บอกเอาในเมื่อ
ห้องอากเลย
ตัวในเมื่อบอกว่าสู้บ่ได้บ่เอายุบสภาอย่างเดียวว่า <laughs> คอเจรจาเหวงแห่งคักเว้าอีหยังไปบูน้ำท่วมทุ่งแล้วพักบุ้งหลงเหลงเว้าไปเว้ามาฟังบ่ออกแต่ว่าสุดท้ายเพื่อความสง่างามของนายกเพื่ออันเป็นเกียรติศักดิ์ศรียุบสภาซะเพิ่นว่าคือเด็กน้อยมาเว้ากันแล้วบอกเขาเนี่ยยุบซะสภาว่าซั่นว่ายุบซะหมดบ่มีนะเว้า นายกก็พยายามอธิบายแล้วว่า ยุบก็ยุบอยู่ ให้เวลามันในที่ละกติกาต้องแก้ที่ละ
ท่านพินิจ
9 เดือนนะ
ท่านพินิจและพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับ สมมุติว่า เฮาคิดออกก่อนกันนะ บ่ฮู้ว่ามันสิลงเอยกันอยู่หม่อง15มื้อ3เดือน6เดือนหรือ9เดือนหรือปี9เดือนก็ตาม เฮามาลองเปรียบเทียบเบิ่งว่าสมมุติว่า ทักษิณกลับขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ขึ้นมาตามเขาเจ้าเรียกร้อง กับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่ต่อไป
ไผสิดีกว่ากัน
ไผสิดีก็กัน
อ้าวช่วงหน้าช่วงหน้า
ดีจังไหน บ่ดีจังไหน
ช่วงหน้า
มองนี่พี่น้องมาซอยกันคิดมึง พวกผู้ขาก็สิพากันเว้าโสไปอันใดบ่คักบ่แน่พี่น้องก็ซอยเติมเต็มส่วนที่ขาดในใจของพี่น้อง
แต่ก่อนจบหน่อยนึงเนี่ยออกมาเขาถามว่าท่านนายก9 เดือนสิยุบบ่พะนะเอ้าคันบ่เจรจาก็บ่แม่นแล้วปี9 เดือนนี่แล้วบัดนี้ไผสิเฮ็ดหยังได้กว่ากัน
แน่นอนครับ ถ้าการเจรจาล่มแปลว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลสิว่าไปจังได
ปี9 เดือนแล้วผลงานบัดเนี่ยมาเบิ่งใส่กันเดี๋ยวช่วงหน้าเนาะแม่นบ่
ช่วงนี้ขอให้พี่น้องหยุดพักเศร้ามีแห้งข้าวเดียวจังไปพอกันในช่วงหน้าข้าวเดียวครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับในการเว้านัวหัวม่วนผมสุชาติศรีสังกับท่านพินิจสิทธิโข มาบอกพี่น้องในเบรกที่2นะครับบางงานเขาเบาค่าจั่วหัวไปว่าเขาสิมาโซกันเรื่องว่า ระวังสันสมมติว่าเจกับว่าเจ เราผลออกมาหรือว่าสิมันเจรจาเรายุบสภาก็ตาม ครับระวังรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับรัฐบาลที่เขาเห็นมาแล้ว5 ปี 6 ปีคือคุณทักษิณชินวัตรนั้น ผู้ใดน่าสิเป็นจังได สองฝ่ายนี่
ครับ
ไผสิดีหรือบ่ดีจังไดตามทัศนะของหมู่เฮาสิส่วนพี่น้องคุยแล้วก็คิดไปมันสิเป็นจังไดตามพินิจว่าเอาสมมุติว่า
เอารัฐบาลทักษิณก่อน
ทักษิณก่อน
เป็นยังมามักคักมักแน่แท้จนเข้าเส้นเลือดนี่ไหม
ไม่อย่างเนี้ย
คนเสื้อแดงไหม มักจนถึงกราบไหว้รูปทักษิณเนี่ยเอามาอ่านมาเบิ่งซื่อๆเนี่ยให้ซะให้ซ่อยู่คิดฮอดทักษิณอยากได้ทักษิณ
นอนอย่าง
โดยอ้างว่ายุคทักษิณเนี่ยเศรษฐกิจดี ถามว่าเศรษฐกิจดีเจ้าคุณเจ้าบอกว่าเศรษฐกิจดีคืออย่าง เอาเขาพาว่า เขาว่าเศรษฐกิจดีแล้วผมถามว่าพี่น้องช่วงปี44ถึง46เนี่ย ล่วงเงินในก็ล่วงมือในกระเป๋าจะเคลียร์เราไปว่าเงินเต็มขึ้นมาเต็มขึ้นมาหลายกว่าเก่าบ่หรือล่วงลงไปมีแต่หนี้ ทักษิณเนี่ยเป็นอยู่6 ปี
เงินหลายก็คือเป็นเงินยืมมาดิ
เอาเงินยืมตัวนั้นเงินหลายนี่มีแต่หนี้ มีแต่หนี้เห็นบ่นี่เป็นโสกันระวัง
เอาเงินล้านเนี่ย
เอาเงินล้านเจ้าได้เพราะล้านบ่เนี่ยแต่ละคนเนี่ย
ผู้ลางคนบ่ได้ซ้ำกรรมการบ่ให้
กรรมการบ่ให้ผู้แต่ละคนได้ 8,000 10,000 บาทบ่เกิน 20,000
เอาเห็นยังไงเห็น
เอาไปเห็นยังได้
เบิดแต่มือแรก
เบิดแต่มือแรก
ตอนนี้ต้องมายืมดอกนอกมาใส่ดอกใน
นี่บ่ได้ประโยชน์เลยเนี่ย
บ่ได้
นี่ผมเนี่ยบ่ได้ยุบพรรคทักษิณมาก่อน แล้วเวลาหาเสียงในพื้นที่ผมโจมตีเรื่องกองทุนหมู่บ้านละล้านเนี่ยอย่างเด็ดขาด
คอยอยู่มาแล้ว
ผมบอกว่านี่คือเจ้าไปหลง ว่าเจ้าได้เงินล้านแต่ว่าเจ้าเป็นหนี้เท่าตายนี่เหรอผมว่าตัว แล้วมื้อนี้ได้พิสูจน์แล้วพี่น้อง ตั้งแต่ทักษิณเป็นนายกมาฮอดมือเนี่ยเจ้ายังใส่หนี้ก้อนนี้บ่จบเลยเนี่ย 8,000 บาทเนี่ย
แม่นมือนี่จบไปถามมึง
ยังบ่จบจะตัว พวกเสื้อแดงทั้งหลายอยู่นะเป็นหนี้คือเก้าก้อนเนี่ยก้อนบักกองทุนหมู่บ้านละล้านเนี่ยที่ว่าดีที่สุดทักษิณได้คะแนนเยี่ยมจนฮอดมือนี่เนี่ย
เพิ่นเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิด
ประชาชนเนี่ยเข้าใจเนี่ยตามผู้อื่นผ้าวาว่าดี ตามทักษิณบอกว่าได้กองทุนละบ้านตาม แกนนำตามสส
ผู้ใดมาคือผ้าวาเหรอคือเสียคักแต่คือจังมีคาถาหมากินความคืนคัก
บอกว่า มากินผมคืนเพราะว่าพี่น้องป้องปายเนี่ย เสื้อผู้ใดเนี่ยจากหัวคะแนนไงเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือบอกผู้มีทรงคุณวุฒิมีเงินมีทองบอกผ้าวาว่าดี พวกหัวคะแนนเสื้อสส
เพราะมันเสียยันว่ามีเงินบ่ได้มีไม้เฮ็ดงามเฮ็ดเฮียนงาม
ว่าฮอดว่าคน
คือว่าคนมีแล้วสิตัวบ่เป็นโกงบ่เป็นซั่น
น่าเพิ่นว่ากันไปแต่ว่าทักษิณโกง 46,000 ล้านบ่มีปากจักความ
40,000จังไหนยี่อัน120,000 ล้านอยู่อังกฤษนี่เจ้าบ่ฮ้อน
เอาอันนี้มันน้ำเห็นอันมันน้ำเห็นโดยสารเนี่ย
อันนั้นก็นำเห็นแต่ว่า
นะ
บ่เห็นส่วนเห็นเย็นหมายถึงว่าน้ำหัวมันอยู่หัน
รู้แต่ว่ามันเอา
รัฐบาลอังกฤษยึดแล้วแต่ว่าทางการเพราะว่าเราบ่ได้รายงานบัญชีทรัพย์สินไว้แต่แรก
รู้
เอาไปเสี่ยงไว้แต่เหิงปุ๊บ
เขาว่าคันแบบนั้นแห่ง 3-4 แสนล้านคันว่าแบบนั้นนะ
นั่นแหละ
ทึ่งดินทึ่งที่ดินที่ดอนเงินไปอยู่ทั่วทิพย์เนี่ยหลายแสนล้าน
อันมุปวกจอยอีกเท่าไหร่บ่
หลายแสนล้านเอามือก่อนมีโทรเข้ามาหาเขาโทรไปฝังเงินมาอยู่ใส่แถวขอนแก่นนี่นะเหรอแม่นบ่ เอาระบบเป็นอย่างดอกผมก็บอกว่า
อันต่อไปแนวดีอันต่อไป
เอาเดี๋ยวอันนี้สะกอนล้านนี้สะกอนเพราะว่ามันดังนะให้ในล้านเนี่ยยังบอกค่ายเถียไทยบ้านน่ะว่าได้เงินล้านว่าสั่นเจ้าบ่ได้เงินล้านจะได้เงิน 8,000 แล้วเงิน 8,000 บ่มีประโยชน์อย่างสำหรับชีวิตเจ้าเลยเป็นหนี้ซื่อๆพิสูจน์เลยทั่วประเทศเนี่ย ต่อให้คนแสดงเนี่ยไปเอาตัวอย่างมาเงิน 8,000 หมื่นบาทเนี่ยเจ้าไปเฮ็ดธุรกิจอีหยังมันงอกเงยจนได้เอาเงินนั้นมาใส่หนี้ของทุนหมู่บ้านละล้านบ่มีท่าน ผมท้าได้เลย แล้วคนเสื้อแดงทั้งหลายเนี่ยเงิน 8,000 หมื่นบาทที่เจ้ากู้สมัยทักษิณเข้ามาตัวต้มเจ้าหั่นน่ะนี่คือตัวได้ต้มเลยได้เนี่ย เจ้ายังเป็นหนี้อยู่ฮอดมื้อนี้แล้วทักษิณบอกว่า ยุคทักษิณเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจดีจากได้เงิน 8,000 หมื่นบาทเจ้ายังบ่สามารถใช้หนี้ประชาชนได้เลย
เบิดไป
บ่เหมือนยังวะ <laughs> เป็นอยู่เสยอยู่เดียวเนี่ย
พอไปดิ
นี่บ่ดีอ่ะ
พอดีอันนึงอันหวยบนดินเด้
ฮะ มันดีเดี๋ยวอันนี้ต่อก่อนว่ามันดีย้อนบอกไปแล้วมันดีย้อนหัวคะแนนดีย้อนสสมันไปต้มตัวเด้อ
มาแล้วง่ายเดียวนี่
อ้าวสสนี่ไปบอกเลยโอ้ยเงินล้าน
ครับ ตัวคือ
ว่าสั่น โอ้ยเงินล้านว่าสั่นบอกเต็มกันไป ตาสีตาสาเขี้ยวหมากจูจูจ้าจ้าโอ้ยเงินล้านเพิ่นว่า
แต่ว่าบัดนี้แล้วมันบ่ได้ประโยชน์อีหยังจากมันเท่าที่นาสิเป็นเลย
นี่เท่าตาย บ่มีโอกาสที่ใส่หนี้ก้อนนี้นี่เท่าตาย
หนาเงินหมื่นหนาตื่นเงินพันหนาสั้นทีนี้หนาเป็นหนี้เท่าตายนี่
ต่อให้เอาศาสดาพวกเจ้ามาถกกับผมก็ได้เรื่องเงินล้านบาทได้ประโยชน์บ่ บ่มีทางบ่ได้ประโยชน์อีหยังเลยได้แต่หนี้ <laughs> ได้อยู่ได้หนี้เพิ่ม
ผู้สอบว่าเน่าเห็นมาเอาไม้มาแทงหนา
นะ
แทงแล้วก็ว่าหนาเงินหมื่นหนาตื่นเงินพันหนาสั้นทีดีเป็นหนี้เท่าตายหนาเงินหมื่นหนาตื่นเงินพันหนาสั้นทีดีมันตก
น่ะสั้นทีรีล่ะซุ่มนี่
บัดสุดท้ายหนาผู้ใดมาตกหนี้เท่าตายกันนี่แหละบักเงินล้านเนี่ยเป็นหนี้เท่าตาย
หนีเท่าตาย บางเงินล้านหนีเท่าตาย เอาเถียงบ่เถียงกันไปเว้าในเวทีแม่
บ่ เถียงคือเขา
อ๋อเถียงกับเถียงไปจังสั้นแล้ว
ข่อยบ่เสีย ยัง
บ่เสียได้ไงเจ้าของเป็นหนี้แท้ๆ
ก็ตามกระซัง สิไปจังซี่เลยเด้สิกระซัง
แล้วนายกอภิสิทธิ์ตอบ สามเกิดตอนเจรจาตอนหนึ่งว่าเดี๋ยวเนี่ยนายกอภิสิทธิ์เฮ็ดให้แต่ประชาชนเป็นหนี้ อภิสิทธิ์เคยตอบทั้งนอกน้ำทั้งในน้ำว่ายุคทักษิณน่ะแห่งเป็นหนี้หลายกว่ายุคอื่นอีกเท่าโต
อ๋อเอาเดี๋ยว
เอาบ่อันนี้ก็เสริมกันไป
อย่าเพิ่มรัดทันทีรัดมามองนี่มือเพิ่นเจรจารอบสองบอกว่า อภิสิทธิ์นี่ยืมออก พลกยืมเงิน400,000 ล้าน
800,000ว่ากู้หลายที่สุด
บ่ 400,000
ตัวว่า
400,000 ล้าน แต่ว่าอันอีก400,000 ล้านนี่ออกเป็นพระราชบัญญัติ
ยังบ่